ตอนนี้ความสำคัญน่ะมันมันอยู่กับเรื่องของเสถียรภาพนะซึ่งเสถียรภาพเนี่ย มันก็มาจากหลายอย่างด้วยกันใช่ไหมฮะมันต้องมีเสถียรภาพทางด้านทั้งฝั่งการคลัง นะฮะทั้งฝั่งเสถียรภาพด้านราคาก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเสถียรภาพแต่ในแง่ของของเอ่อเนี่ยระบบสถาบันการเงินนะครับที่ต้องเข้มแข็งแล้วก็เสถียรภาพทางด้าน ต่างประเทศอะไรต่างๆนะพวกนี้ต้องผมว่าเป็น โดยจังหวะโดยบริบทอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องของเสถียรภาพเนี่ยเป็นตัวที่ที่ที่สำคัญที่สุดณเวลานี้นะครับมากกว่าเรื่องของการกระตุ้น และอันนี้ผมเข้าใจนะพูดอย่างนี้ก็หลายคนบอกโอ้แบงก์ชาติพูดทีไรก็พูดแต่เรื่องเสถียรภาพอย่างเงี้ยแต่ส่วนก็จะตอบว่าหนึ่งมันก็เป็นหน้าที่เรามันอยู่ในกฎหมายที่บอกต้องดูเรื่องเสถียรภาพพวกเนี้ยมันอยู่ในกฎหมายเลยเขียนว่าต้องดูเนี่ยเสถียรภาพราคา เสถียรภาพระบบชำระเงินเสถียรภาพไอ้ระบบสถาบันการเงินอะไรต่างๆมันอยู่ในกฎหมายแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันมัน มันเป็นตัว fundamental จริงๆนะฮะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ เราไม่เห็นความสำคัญมันอะจนกระทั่งมันหายไปอะ มันเหมือนผมเทียบเคียงมันเหมือนสุขภาพอะใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้คิดเรื่องสุขภาพอะไรเนี่ยแต่ตอนที่สุขภาพมันหายไปโอ้โหเรารู้สึกเลยโอ้โหสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นไม่สำคัญอะ เสถียรภาพก็เหมือนกันนะฮะเอ่อเอ่อเลยเลยนั่นเป็นเหตุผลนะที่ที่ที่ เราให้ความสำคัญตรงนี้นะฮะก็เลยเอ่อแล้วมันโยงกับเอ่อ เอ่อคำถามที่ท่านได้ถามว่าแบบเอ่อเอ่อที่ที่มองเอ่อตอนแรกก็ที่คุยเรื่องของความเสี่ยงใช่ไหมฮะ ที่ที่กังวลก็คือใช่นโยบายอะไรที่มันอาจจะมากระทบเรื่องของเสถียรภาพของภายในประเทศเนี่ยเป็นตัวที่ ที่ที่ที่คิดว่า ต้องจับตามองนะฮะแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นเป็นความเสี่ยงที่ที่ ที่สำคัญ อันหนึ่ง เอ๊ะอย่างที่ผมตอบไปตอนแรกอะอันนี้ขอพูดแบบว่าไม่ ด้วยความที่เอ่อไม่อยากไปตอบนโยบาย
เดี๋ยวฉันจะเอาคำ
พรรคใดพรรคหนึ่งนะฮะแต่ว่าขอขอพูดอย่างเงี้ยว่าเสถียรภาพที่สำคัญเนี่ยมันคืออะไรบ้างใช่ไหมฮะมันก็จะกลับมาในไอ้หมวดต่างๆที่เราคุยอะฮะผมขอขอขอเล่าอย่างนี้แล้วก็ท่าน
ตอบ รายละเอียด
ลักษณะมันเป็นยังไงครับการนโยบายที่ท่านผู้ว่าพูดลักษณะที่มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพไม่ต้องพูดถึงนโยบายแต่ลักษณะของมันเนี่ย
โอเค ก็คืออะไรที่มันไปบั่นทอนใช่ไหมเสถียรภาพที่เรา concern แล้วลองลองไล่อย่างนี้แล้วกันผมผมถามง่ายๆวิกฤตเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมาจากอะไรบ้างใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นบางประเทศที่สมมติเสถียรภาพเรื่องเกี่ยวกับราคาเนี่ยหายไปใช่ไหมฮะแล้วมีบางประเทศที่เราเห็นที่มันเกิดในเงินเฟ้อที่แบบวิ่งแบบสุดๆอะ hyperinflation อะไรต่างๆใช่ไหมเหมือนซิมบับเวประเทศอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็เป็นเสถียรภาพที่หายไปแบบหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาหน่อยนะแต่เล่าปูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานั่งถามว่าอะไรนะอันนั้นเป็นวิธีอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองเสถียรภาพที่เราเห็นที่ที่เห็นบ่อยใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องเสถียรภาพที่แบบเนี่ยค่าเงินประเทศมันไปเงินทุนสำรองน้อยใช่ไหมฮะเงินไหลออกนอกประเทศเหมือนที่เราเจอปี สี่สิบ อะไรต่างๆอันนี้เสถียรภาพฝั่งต่างประเทศ ที่หาย อันที่สามหรืออันที่สองก็คือที่เขาเรียก balance of payments currency crisis อะไรอย่างเงี้ยนะวิธีสองอันที่สามก็เป็น fiscal crisis ใช่ไหมฐานะการคลังเละอ่าแล้วก็นำไปสู่ปัญหาอะไรเนี่ยก็เลยเสถียรภาพสำคัญนั่นคือเสถียรภาพด้านการคลังตัวอย่างเช่นกรีซใช่ไหมตอนนั้นที่เป็นข่าวเมื่อไม่รู้ช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ และอันที่สี่ก็เป็นเสถียรภาพทางด้าน เกี่ยวกับระบบสถาบันการเงินหรือเรื่องแบงก์ใช่ไหมที่แบบสิ่งที่เราเห็นคืออะไรก็คือเนี่ยแบบโอ้ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นเยอะแบงก์มีปัญหาทุนอะไรไม่พอคนกังวลเรื่องเสถียรภาพเนี่ยสไตล์ที่ผมยังไม่บอกว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตนะไอ้ที่ที่เราเห็นที่เมืองนอกอะไรแต่แบบมันก็มีกลิ่นอายของเนี่ยไอ้ความไม่ไม่เชื่อมั่นอะไรที่มันเกิดขึ้น สี่ประเภทนะเลยลองไล่ลองคิดดูเองแล้วกันนะและอะไรจะกระทบพวกเนี้ยเอาอันแรกเลยเนี่ย ไอ้อันที่ที่ผมบอกที่แบบที่มันเกิดเสถียรภาพเรื่องราคามันหายไป คือเกิด hyperinflation แบบเงินเฟ้อไม่ใช่แค่เนี้ยไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยสอง สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์แต่วิ่งไปแบบเป็นสิบ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เห็นเนี่ยส่วนส่วนมากพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นจากจากอะไรอะ ส่วนมากก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ประเทศไหนที่เนี่ยที่โดยพื้นฐานนะปกติมันต้นตอของมันอะ เป็นอันนี้ขอพูดต่างประเทศแล้วนะไม่เกี่ยวกับเราเลยนะขอย้ำนะ ไม่เกี่ยวกับเราเลยเราได้ไม่มีอย่างนี้นะตอนนี้แต่ว่าเกิดขึ้นส่วนมากก็แบบแบบ มีปัญหาการคลัง มีปัญหาการคลังเสถียรภาพการคลังไม่มีแต่เขามีรายจ่ายแล้วเขาก็ต้อง finance รายจ่าย เออกู้ก็ไม่ได้ไม่มีใครอยากให้เขากู้เสร็จแล้วถ้าเขากู้ไม่ได้สิ่งที่เขาทำก็คือ พิมพ์เงินซึ่งความหมายของพิมพ์เงินเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเขา force คือเขาออกสมมติรัฐบาลจะกู้ไอออกบอนด์ไอไปขายในตลาดขายไม่ได้ไม่มีใครอยากซื้อเพราะรู้ว่าฐานะการคลังคุณแย่ สิ่งคนที่เขาขายให้ก็คือ force ให้ ธนาคารกลาง ซื้อซึ่งธนาคารกลางซื้อบอนด์แล้วก็ต้องเอาก็เอาเงินไปให้รัฐบาลใช่ไหมฮะรัฐบาลกลางรัฐบาลกลางก็ใช้จ่ายเงินในระบบก็จะเพิ่มไอ้ตัวเนี้ย มัน effectively เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นนะฮะ ไอ้ความเชื่อมั่นใช่ไหมฮะในในเนี้ยในกระบวนการทำนโยบายอะไรต่างๆความแยกระหว่างนโยบายการคลัง กับนโยบายการเงินซึ่งปกติมันต้อง มันต้องแยกกันคือมันต้อง ธนาคารกลางมันต้องเนี่ยมีความอิสระอะไรต่างๆใช่ไหมดำเนินนโยบายให้เหมาะสมกับนโยบายการคลังคือต้องต้องคุยกันอะแต่ไม่ใช่ว่าแบบ ถ้าในเคสอย่างที่เล่าเนี่ยนะที่เราเห็นในต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นนโยบายการเงินมันต้องไปตอบสนองนโยบายการคลัง อันเนี้ยก็เสถียรภาพก็ หายไปแล้วไปนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับ นโยบายการเงินมันมันต้องทำทุกอย่างเพื่อตอบโจทย์นโยบายการคลัง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเสถียรภาพที่จะหายไปนะครับ ในเคสแรก เคสที่สองเรื่องค่าเงินก็เหมือนกับที่เราเจอกันนะอะไรที่มันไปกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นอะไรต่างๆใช่ไหมครับที่พวกเนี้ยนักลงทุนเอ่ยเจ้าหนี้เอ่ย rating agency เอ่ยอะไรเนี่ยเขามีเนี่ยแล้วก็ทำให้มันเกิดโอกาสเกิด capital flight เกิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องถามว่ามันมีอะไรบ้างที่จะ กระทบพวกนี้นะฮะตัวอย่างที่เราเห็นก็ ที่ที่แบบเหมือนเนี่ยตลาดมันลงโทษนโยบายที่แปลกๆก็ขนาดอังกฤษนะที่ผมเอ่อที่ที่ที่เราเห็นนะฮะช่วงที่ เอ่อรัฐบาลเอ่อโทษนะขอเอ่ยชื่อเอ่อนายกรัฐมนตรีลิสทรัสออกมานโยบาย มีเอ่อมีมี budget ออกไปดับ budget นะฮะงบประมาณมีการขาดดุลเยอะเพื่อจะลดภาษีภาษี แต่จะ finance ยังไงไม่ค่อยชัดเอ่อทำให้ความเชื่อมั่นหายอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลดีดเกิดปัญหาปั่นป่วนในตลาดอะไรต่างๆนะความเชื่อมั่นเนี่ยก็ก็ถูกกระทบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันที่มันไป โดนไอ้เนี่ยนะครับไอ้ไอ้ไอ้สไตล์ที่สองสไตล์ที่สามก็ไอ้เสถียรภาพการคลังที่มันอยู่ อย่างที่บอกมันเป็นตัวค่อนข้าง fundamental พื้นฐานของของของ ของ หลายอย่างในระบบอะคือถ้าเสถียรภาพการคลังไม่อยู่เนี่ยอันนี้ก็ก็ต้องดูเนี่ยฮะไอ้ไอ้ อะไรที่มันทำให้ ภาระการคลังนะฮะมันเพิ่มขึ้นอย่าง อย่างสูงเกินไป มันก็ ไม่ไม่น่าแปลกใจว่ามันกระทบเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการคลัง ตรงนี้นะฮะซึ่ง ก็เนี่ยไอ้ตัวเลขที่ควรดูก็ สไตล์พวกเนี้ยไอ้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ภาระหนี้ต่องบประมาณอะไรต่างๆ ที่ต้องดูให้มันอยู่ในระดับที่ ที่ไม่สูงเกินไปนะฮะเพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นไอ้เนี่ยไอ้ตัวเลขภาระหนี้ต่องบประมาณเนี่ยนี่ก็เป็นอะไรที่ตัว rating agency เองเขาก็ flag ไว้ว่าเขาเป็นอะไรที่เขา เขาเขาใส่ใจจับตามองนะฮะ ภาระดอกตอนนี้ต่องบประมาณเรา ต่อรายได้ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์รู้สึกปลายปีจะวิ่งไปประมาณสัก แปดจุดเจ็ดห้า ตัวเลขเนี้ยถ้ามันวิ่งไปถึง say เกิน สิบ อยู่ที่ สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยที่ rating agency เขาเขามองว่ามันเป็นเป็นเป็น อะไรอะ red flag นะฮะที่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 มีโอกาสที่จะเกิดพวกพวก down กง downgrade อะไรต่างๆ เกิดการทำนโยบายอะไรต่างๆ ที่มันนำไปสู่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงไม่พึงควร ปรารถนา ส่วนไอ้หมวดสุดท้ายหมวดที่สี่เรื่องเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินนะครับ อันนี้ก็อีกอะไอ้ตัวที่เราแคร์ก็เป็นเนี่ยไอ้สไตล์ที่เราโชว์เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้เรื่องความเข้มแข็งของระบบสถาบันการเงินต่างๆ แล้วถามว่าอะไร กลับมานโยบายสไตล์ไหนเนี่ยที่มันจะไปกระทบตรงเนี้ย ก็สมมุติเราไปทำอะไรเนี่ยที่มันไปกระทบเรื่องของวินัย ใช่ไหมฮะไปสร้างแรงจูงใจที่มันผิด ไปสร้าง moral hazard อย่างที่ว่า ลูกหนี้ดีบอกว่าเอ๊ะผมเป็นลูกหนี้ดีแล้วเป็นลูกหนี้ดีทำไม ไปเอื้อให้ เนี่ยอะไรนะ reverse ของกฎแห่งกรรมอะทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกลายเป็นแบบเออแบบไอ้ไม่ คนดีมีศักยภาพที่จะจ่ายแบบไม่จ่ายดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันไปทำลายวินัยเรื่องของเอ่อเนี่ยการการชำระหนี้เรื่องของ credit culture อะไรต่างๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็ก็ไม่น่าแปลกใจที่เราก็คงมีโอกาสที่จะเห็น เอ็น พี แอล อะไรต่างๆใช่ไหมมันมันเพิ่มสูงขึ้นอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวอย่าง ของของ ที่จะไปกระทบหรือบั่นทอนเรื่องเสถียรภาพนะแล้วเมื่อกี้พยายามคลี่ออกมานะว่าไอ้เสถียรภาพที่พูดถึงมันมีอะไรแล้วหลักๆมันก็มีเนี่ยไอ้สี่ประมาณสี่เรื่องเนี่ยที่มันจะนำไปสู่ ปัญหาในเชิงเชิงเศรษฐกิจได้ <laughs> อู้ถามแบบจะเจาะจงให้ได้เลย